เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมพาชี้เป้ารถสวยๆมาชมและซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City รถสวยๆเลยนะครับกับราคาเพียง 25,000 บาทเองไปครับใช้งานครับเที่ยวเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบายครับ 25,000 บาท คุ้มค่าเกินราคาเล่มชุดโอนครบ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระสะอาดทั้งคันนะครับสีสันสวยสะอาดตา สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆก็ซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ คันนี้ก็พร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับขับดีเจ้าของขับใช้งานอยู่ทุกวันไม่มีปัญหา พร้อมใช้ต่อได้อีกยาว รถขับไปกลับร้อยเอ็ดโคราชครับได้สบายไม่มีปัญหาเจ้าของขับใช้อยู่นะครับเราก็ไปใช้ต่อได้เลย พิกัดดูรถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับอาจสามารถเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับคันนี้ Honda City เครื่อง VTEC นะครับขับดีวิ่งดีแน่นอน 25,000 บาทนะครับเกินคุ้มเลขไมล์ 260,000 เบาะไม่ขาด สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ